กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะเจ้าค่ะ โยมขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าการที่เราจะปฏิบัติให้ถึงขั้นพระโสดาบันเนี่ยค่ะ จะต้อง ถือศีลห้าให้ครบถ้วนทุกข้อใช่ไหมเจ้าคะถ้าเผื่อมันไม่ครบนี่จะไปถึงพระโสดาบันได้ไหมเจ้าคะ
คือการที่เราจะบรรลุพระโสดาบันเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า เราจะยืนหยัดที่ศีล นั้นศีลจะมีอยู่สองประการก็เรียกว่าศีลหนึ่งเนี่ย ศีลแบบบังคับ เราบังคับจิตให้รับ ทั้งๆที่จิตเนี่ยในในส่วนลึกๆของเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยยอมรับอะไรง่ายหรอก แต่ว่าเราเห็นว่าศีลเป็นของดีก็เลยยัดเยียดให้เขาบังคับให้เขารับไป ศีลอย่างนี้เนี่ยเป็นศีลของปุถุชน แต่ศีลพระโสดาบันเนี่ยเป็นศีลที่ยอมรับ ใจของพระโสดาบันเนี่ยถึงแม้จะไม่สมาทานศีลเลยก็แล้วแต่ แต่เมื่อเขาถึงเขาเรียกว่ามีมีญาณมีญาณมีดวงตามีปัญญาที่เขาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่เนี่ย การเห็นอริยสัจสี่นั่นเองทำให้เขาเห็นโทษว่าตัวเองเนี่ยมีโทษอย่างไร อ่ากายวาจาจ้องเอ่อก็ก็ก็เขาเรียกว่าเมื่อเห็นโทษแล้วก็ปรับแต่งกายวาจาของเขาเนี่ยให้อยู่ในทางที่ถูก และทางที่ถูกเนี่ยจะมีอะไรเป็นมาตรฐานเขาก็เห็นว่าศีลนั่นคือมาตรฐานของการเป็นอยู่ ฉะนั้นศีลพระยาเจ้าเนี่ยเป็นศีลถาวรยังไงก็ไม่ขาดและเขาเองเป็นศีลที่ใจเขายอมรับต่างกันว่า ใจปุถุชนเนี่ยไม่ยอมรับศีลแต่ยัดเยียดให้ให้รับ ฉะนั้นศีลปุถุชนเนี่ยมักจะขาดอยู่เสมอเพราะใจมันไม่ยอมเราก็เลยขาดอยู่เลย แต่พระยาเจ้าเออพระเจ้าเออพระยาเจ้าในในการเป็นพระยาเจ้าชั้นต้นคือพระโสดาบันเนี่ย จิตเขายอมรับเลย อ่าเขายอมรับเลยว่าศีลนี้ควรแก่เขา เขาจะถือศีลเนี่ยเอาชีวิตแลกเลย หมายถึงว่าชีวิตเนี่ยยังมีค่าน้อยกว่าศีล นั้นพระโสดาบันเนี่ยจะไม่กลัวตายแต่กลัวกลัวศีลที่จะขาดมากกว่า ดังนั้นศีลเหล่านี้เนี่ยศีลกินลึกไปถึงจิตใจที่เขายอมรับด้วยจิตใจใจดวงนั้นยอมรับมาก ต่างกันนั้นพระโสดาบันเนี่ยเขาเรียกว่าบริบูรณ์ซึ่งศีล ท่านกล่าวถึงว่า เราจะดูศีลของคนเราเนี่ยอะไรเป็นผู้เขาเรียกว่า เราจะเห็นใครหรือศีลของใครที่มาตรฐานท่านกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายคนที่มีศีลบริบูรณ์จะหาได้ที่ไหน โสตาปฏิยังคะ บุคคลที่บรรลุโสดาบันนั่นแหละนั่นคือมาตรฐานของศีล ศีลของโสดาบันเป็นศีลพระอริยเจ้าทั้งหลายใคร่แล้วยินดีแล้วพอใจแล้วเป็นอริยกันตศีลเป็นศีลที่ไม่ด่างพร้อย ฉะนั้นเขารักษาชีวิตเนี่ยยิ่งรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตของตนเสียอีก ฉะนั้นคนที่บริบูรณ์ที่สุดก็คือโสตาปฏิยังโสตาปฏิยังคะเนี่ยหมายถึงว่าบุคคลที่บรรลุโสดาบันแล้วเนี่ยศีลของท่านจะสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์แล้วก็เป็นศีลที่เขายอมรับ ทำไมเขายอมรับอย่างนั้นเพราะการอบรมมรรคเป็นเหตุ และการอบรมมรรคเป็นเหตุนั่นเองทำให้เขา <coughs> ทำให้เขาเนี่ยแทงอริยสัจสี่ได้การแทงอริยสัจสี่ด้วยปัญญาได้เนี่ย ทำให้เห็นโทษคุณในที่ต่างๆว่า แล้วก็การที่ตัวเองเข้าไปรู้ในในอริยสัจเนี่ยก็เลยเห็นโทษว่าการที่เราทุศีลนั้น เป็นของไม่ควรแก่เรา ทางที่ดีการมีศีลนั่นแหละเป็นศีลที่ควรแก่เราแล้วร่างกายนี้เราก็ไม่มีอะไรเป็นแต่ของปฏิกูลเขาไม่เห็นอะไรว่า จะดีเท่ากับศีลศีลคืออาภรณ์ของเขาที่เขาจะประดับตกแต่ง เขาเรียกว่ากริยาท่าทางหรือการประพฤติของเขาให้ดี คือ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะพระโสดาบันนี่อบรมมรรคขึ้นมาละสกายทิฏฐิได้ คำว่าละสกายทิฏฐิได้เนี่ยหมายถึงละความเป็นตัวตนของตน ละอุปทานว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าไม่ใช่เราการละการเห็นอย่างนั้นเพราะเขามีญาณทัศนะขึ้นมาเมื่อญาณทัศนะนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยย่อมเห็นตามเป็นจริงว่ารูปอย่างนี้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้ เมื่อเป็นเมื่อเห็นรูปอย่างนั้นเมื่อเมื่อเมื่อเห็นภาวะขันธ์ของตนอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เกิดการสังเวชสลดใจ แล้วก็จิตก็ตั้งมั่นในความว่าไม่มีอะไรในที่ไหนๆเมื่อบุคคลนั้นเห็นอย่างได้อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าละสักกายทิฏฐิละความเป็นตัวตนของตนในขันธ์ห้าเบญจขันธ์ได้ จึงถือความสะอาด แล้วก็หิริโอตตัปปะเนี่ยจะเกิดขึ้นณที่นั้น หิริโอตตัปปะนี่จะเกิดผลพวงของการอบรมมรรคนั่นเอง เมื่อหิริมีความละอาย มีความโอตตัปปะคือความสะดุ้งกลัวต่อบาปก็มี เมื่อมีเขาก็มีความสะดุ้งกลัวต่อการกระทำชั่วทั้งหลาย ความสะดุ้งกลัวความละอายเมื่อก่อนไม่เกิดเลยความสะดุ้งกลัวนี่ไม่มีเลยความละอายไม่มีเขาเรียกว่าทำทำผิดแบบด้านๆดื้อๆด้านๆฉะนั้นความละอายไม่มีแต่เมื่อบุคคลที่เห็นขันธ์ห้าไม่ใช่เราเราไม่ใช่ขันธ์ห้าด้วยญาณทัศนะที่ที่ที่อบรมมาดีแล้วคือ คือพระโสดาบันนี้สามารถจะมีดวงตาที่เห็นตามจริงในเบญจขันธ์ทำให้เขาเนี่ย สลดสังเวช กับการเป็นไปว่าขันธ์ทั้งหลายไม่เที่ยงก็เลยน้อมรับ บุคคลเหมือนกับว่าเหล็กเนี่ยถูกตีถูกถูกเผาด้วยความร้อน จะตีอะไรก็ง่ายขึ้นรูปอะไรก็ง่ายเหมือนกับจิตขณะนั้นเขาเรียกว่าจิตอ่อนอ่อนโยนควรแก่การงาน ฉะนั้นพระโสดาบันจิตจะอ่อนโยนอ่อนโยนเหมือนผ้าสะอาดที่พร้อมที่จะรับ น้ำที่สีย้อมที่ย้อมไป ชั้นใดเหมือนกันจิตพระโสดาบันเนี่ยอ่อนโยนที่ยอมรับสภาพที่จะรับของดีเข้าไป แล้วก็ไล่ของเสียออกมา ฉะนั้นเมื่อบุคคลได้บรรลุโสดาบันเนี่ยจะเห็น ขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย เขาจะสังเวชและสลดแล้วก็มีใจอ่อนโยนที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมดั่งเดิมของเขาที่หยาบอยู่เนี่ยให้ละเอียดขึ้น เมื่อก่อนไม่เป็นเมื่อก่อนไม่มีความรู้สึกอย่างนี้แต่เมื่ออบรมมรรคนี่เองจะเป็น เมื่อเป็นแล้วเขายอมรับศีลนั้นศีลของพระโสดาบันจึงเป็นศีลที่พระเจ้าทั้งหลาย ยินดีแล้วพอใจแล้วว่าศีลบุคคลนี้รับรองได้ว่าคนนี้เอาชีวิตแลกแน่ ไม่ด่างพร้อยแน่นอนตายเป็นตายเขาเห็นศีลเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เขาเรียกว่าศีลที่พระอริยเจ้าทั้งหลายใคร่หมายถึงพอใจแต่ศีลของปุถุชนพระอริยเจ้าเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวผิดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวคือศีลหยาบหยาบไม่ละอายเท่าไหร่ บางครั้งเนี่ยยอมที่จะเสียศีลเพื่อจะทำ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปแต่สละศีลเสียเพื่อทำภารกิจนั้นแต่พระโสดาบันไม่ไม่เอาเอาแม้แต่ชีวิตก็ต้องสละ อันนี้แหละเขาเรียกว่าต่างกันฉะนั้นการที่เราเอาศีลไปเทียบความเป็นโสดาบันไม่ได้เราต้องเอาการปฏิบัติเข้าไปเทียบ การปฏิบัติของโสดาบันนี่เนี่ยทำให้เป็นศีลอริยสัจศีล แต่เราจะเอาศีลของพระโสดาบันมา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 ศีลศีลทั่วไปไปเทียบโสดาบันว่าเมื่อพระโสดาบันศีลมั่นคงเราก็มั่นคงอยู่แต่มั่นคงของเราเนี่ยมั่นคงถ้าไม่ถึงนะก็กลายเป็นว่าศีลปุถุชน แต่ถ้าถึงก็คือศีลพระยาเจ้าฉะนั้นอะไรเป็นเครื่องวัดการเข้าถึงธรรมต่างกัน การเข้าถึงธรรมนั่นเองทำให้ศีลทั้งสองบุคคลนี้ต่างกัน ฉะนั้นการที่เราจะให้ตัวเองมีศีลโดยเอาศีลเนี่ยไปเป็นเป็นค้ำประกันว่าจะเป็นโสดาบันนี้ไม่ได้ต้องเอาการปฏิบัติที่ ที่พระโสดาบันรู้ก็คืออริยสัจสี่นี่เองเป็นตัววัดแล้วก็มรรคมีองค์แปดที่อบรมนั่นแหละทำให้เขารู้เห็นขึ้นมาตามจริงจึงต่างกัน อันนี้แหละเขาเรียกว่าศีลของปุถุชนอย่างหนึ่ง ศีลของพระริยเจ้าอย่างหนึ่งศีลข้อเดียวกันแต่กินใจต่างกัน ปุถุชนนี่บังคับดีไม่ดีก็ยอมสลัดก่อน เอาอย่างอื่นก่อนวันหลังก็ต่อศีลใหม่เขาเรียกว่าศีลที่ด่างพร้อยรูปคำ เขาเรียกว่ารูปรูปคำคลำยังไม่ไม่ไม่แน่นอนแต่พระริยเจ้าเนี่ยเป็นศีลที่มั่นคง แล้วสติปัญญาของบุคคลนั้นแล้วก็ธรรมภายในนั้นเป็นธรรมที่ไม่เสื่อม คานไม่เสื่อมของธรรมของบุคคลที่เป็นโสดาบันนี่เองจะรักษาศีลนี้ตลอดเวลาเลย แต่เราเนี่ยทำไม่คุ้มครองเพราะอะไรเพราะเราไม่มีภายในเมื่อไม่มีภายในพอเนี่ยมักจะเผลอเมื่อเผลอปุ๊บศีลจะขาด เพราะส่วนมากขาดก็ขาดเพราะความเผลอแต่โสดาบันเนี่ยเขาท่านไม่เผลอ ท่านมีความสติสัมปสติสัมปชัญญะนี่ค่อนข้างจะดี รักษาศีลนี่แบบแบบแบบกินใจแล้วก็การพลั้งเผลอน้อยมากแทบจะไม่มีเลยอันนี้ก็เรียกว่าต่างกันเพราะว่าองค์ประกอบของการถือศีลต่างกัน ก็คิดว่าสาธุชนทั้งหลายได้คงจะ สดับรับฟังก็คงเข้าใจก็ขอจบการตอบปัญหานี้เพียงเท่านี้
สา